คือเทคนิคที่ 2 ที่คุณจะต้องคอยย้ำกับตัวเองเสมอเลย คือวิธีคิดคุณอย่างน้อย 80%นะคะ ต้องเป็นวิธีคิดที่ดีค่ะ อย่างน้อย 80%นะ คุณต้องเป็นวิธีคิดที่มันบวก มันส่งผลในการทำให้คุณมี Growth Mindset หรือ mindset หรือวิธีคิดที่ทำให้คุณไปข้างหน้า ไม่ใช่ดึงหลังๆ คุณจะต้องมีวิธีคิดที่เป็น Growth Mindset ไม่ใช่มีวิธีคิดที่ไม่ทำได้ไหมอ่ะอยากจะเลิกอยากจะภายในวันนี้อะไรแบบนี้ไม่เอานะลูกนะ ดังนั้นการที่หนูจะสร้างธุรกิจประสบความสำเร็จ ทุกเจ้าของธุรกิจบางคนติดลบเป็นพันล้าน กลับมาอีกทียิ่งใหญ่เป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้าน มันเป็นเพราะว่าเขามี Growth Mindset แต่คนที่ทำธุรกิจแล้วเจ๊งแล้วเจ๊งลงไปอีกแล้วก็ขาดทุนแล้วก็แย่แล้วก็จบ เป็นเพราะว่าเขามีวิธีคิดแบบถอยหลังแบบ Fix Mindset Fix Mindset หมายความว่าไม่เปลี่ยน ฉันจะคิดแบบเนี้ยฉันจะทำแบบเนี้ย Fix Mindset จะเป็นตัวฉุดรั้งความสำเร็จที่จะไปข้างหน้าของคุณ เป็นตัวฉุดรั้งความสุขในชีวิตของคุณ เป็นตัวขัดขวางความเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของคุณ ดังนั้นการ Fix Mindset ไม่ work นะคะ ถ้าเกิดคุณต้องการประสบความสำเร็จด้วยกฎระดับโลก คุณจะต้องเป็นคนที่มี Growth Mindset หรือวิธีคิดที่พาคุณไปข้างหน้า วิธีสังเกตวิธีคิดไหนที่มันทำให้คุณคิดว่ามันไปถูกทางวิธีคิดที่ดีแล้ว 80% คือเวลาคุณคิดถึงมันแล้วมันทำให้คุณมีพลัง มันทำให้คุณไปต่อได้ มันทำให้คุณรู้สึกมีความหวัง รู้สึกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันไปต่อได้แบบนี้นี่คือวิธีคิดแบบ Growth Mindset ถ้าเจอปัญหาแล้วคุณแบบกำลังถอยหลัง คุณอาจจะเป็น Fixed Mindset หรือวิธีคิดที่อยู่ในกรอบเดิมๆของคุณ ดังนั้นพัฒนาวิธีคิดค่ะ